ลอยเด่นและอยู่บนนภา คิดถึงวาสนา ใช้ผู้สามีหาดูอานิจจาชะตาคนจนโทอานิจจาชะตาคนจน ดูนั่งดูหำเนนลอยเด่นและอยู่บนศาลา ดูนั่งดูนั่งนะให้หำหลวงตาดอกว่าเหม็นหำเด่นให้หำหลวงตาดอกว่าเหม็นบ้านนี้ครับ
ส้มส้มส้มมะละกอมะละกอมะละกอกล้วยส้มมะละกอกล้วยส้ม กล้วยกล้วยกล้วย
เอาเอาไป ร้องเพลงหยังกับว่าร้องมาร้องเพลงเด็กน้อยเกิดว่านี่
คือว่าจังสัน
เพลงใหม่ๆที่ทิพย์ก็นี่บ่มีอีกคือบ่ร้อง
เพลงหยังคะเพลงไหนเพลงฮิตหั่น
โชคดี ครับเป็นแฟน
โอ้ย มันจะมาโชคดีหยังโชคดีแต่แต่กูว่าท่านเกิดคุณตัวหัน
เออ
คุณยายครับ
หือ
อันเพลงในเพลงนี้เจ้าเพลงหยังก็ว่าเราเนี่ย
เอาเขาร้องอยึดแตกคุณเพิ่นบ่ได้เงียบสิแล้วเนี่ย
เขาลองมาจังได้ครับ
เลิกแล้วค่ะหนูเลิกซื้อเลิกแล้วค่ะ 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 สะใจกู เลขร้อยตัวอันฮอดแปดสิบแปดตัวกันจังมา คันว่าอันกระจายเครื่องเดียว จะเสียคอยสิบเอ็ดอย่าง
อันนี้มันเพลงหรือว่าความในใจ
ว่าไอ้ไก่นี่ละ
เพื่อนว่าการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงครับคุณยายครับผู้เพื่อนดวงดีเพื่อนกระโชคหมานไปเจ้าของดวงไม่ดีก็ต้องทับใจตลอด
บ้าดอก เออ
คุณยายครับพากันขึ้นไปทางเทิงไปที่หมอรำครับผมเออ
เอา อากันนี้ข่าวว่าประกาศหานักร้องนักล่ำรับสมัครนักร้องนักล่ำก็เลยพักกันลังรวยๆขึ้นมาจะแล้ว
โอ้ โอ้นี่พากันมาสมัครหมอลำ
จ้า
ดีมากครับคุณยายพี่น้องเห็นไหมครับพ่อผมประกาศปั๊บนี่คุณยายกับพาลูกมาสมัครได้ดีมากๆครับคุณยายครับ
ไป
ดีมากๆ
เขาไม่ผู้ใดไม่รู้จะคนได้หลายยศนี่แหม่
เอา นี่แม่ลูกเจ้าจะยังมานับกันอยู่ลูกเจ้าต้น
ไปบ่แมนได้หล่ะเนี่ย
หลาน
หลานกับบ่แมน
ลูกคนข้างบ้าน
ลูกคนข้างบ้านกับบ่มี
ผู้ใดครับคุณยาย
ผัวยายได้นี่แหม่
ผัวเจ้าอีหลีนี่ตี
เอากับผัวยายหลีกับผู้ใดมาเอาผัวเด่นแล้วเนี่ย
อันประท่านโทษครับปีนี้อายุปีแล้ว
ตั้งแต่กี้กับสิบห้ายกยกไปแล้ว
ผมขอมือนี้ครับณปัจจุบัน
เจ็ดสิบย้อนย้อน
ได้ซื้อหนังบัดนี้
ยายซื้อยายเขียว
นามสกุล
เหนียวหนี ขี่ขี้ หากินน้ำร่องท่านคน
ได้ คันมามันผัวอีหลีนี่เพิ่นอายุจักปีเพิ่นได้เป็นนมหน้าตามาดีเป็นเด็กหน่อยใช่ไหมเออ
ได้จักปีแล้วก่อนอะไรเห็นเนี่ย
ครับ
สิบเจ็ดปิ้งสิบแปดจ้า
ผู้เสียพักปีไม่เงี้ยมันอย่างนี้เดี๋ยวเพิ่นถามอายุเนี่ย
อันความหมายที่ผมถามนี่นะครับพี่น้องที่นี่เพิ่นก็สงสัยกันว่าคุณยายนี่คือที่ผัวเด็กน้อยแท้นะครับกรุณาตอบไปชัดเจนครับอายุปีแล้ว
บอกเพิ่น
สิบเจ็ดย่างสิบแปดจ้า
คุณยาย อันปิ้งกับย่างอันเดียวกันเนอกอะไร
เออมันเราสับสน
เออคุณยายครับ อันเพิ่นคือบอกไทยบอกภาคกลางเพิ่นมาสมัครหมอลำอะไรจะแบบไรระบาดเนี่ย
โอ้ มันเป็นคนภาคกลาง
โอ้
มันเป็นธรรมดาได้นี่ไกไหน
เป็นหยังครับ
เฮ้ยพระเอกลิเกผุนเนี่ย
เป็นหยังก่อ
พระเอกลิเกเก่าได้นี่แม่
อันสภาพจักเสีย
ว้ายนี่ล่ะ สีมันออกกระบะ
โอ้ยพระเอกลิเกวะนะ
ไอ้ยังขนาดนั้น
น้ำนี้แต่กันพ่อผู้ให้มันจะมาแปดกูบางนี่ไหม
ผู้ใดล่ะผู้ให้
โอ้พระเอกลิเกวะตี
จ้า
โอ้อาเอาอย่ามาก่อนครับคุณยาย
ป้าพี่จะไปใกล้เขา
นะครับขออนุญาตพี่น้องครับตอนนี้ไทยถามความเป็นไปเป็นมาก่อนนะครับคอยแสดงความสามารถแต่ละคนเนาะเอาครูต่อมาเชิญเลยครับอย่ามาเลยบาทที่ครูต่อมา
เจ้างานเร็วๆเนี่ยก็ติเต็มก็เนี่ยเขาเรียกว่าหลายอยู่จ้า
ตาแก่ก็เพื่อจะใช้บ้านแข็งนี่เนี่ย
พี่น้องเบิ้งนะครับได้ผู้นี้เพิ่นเป็นลูกที่บ่ฮู้จักความนะครับ รู้จักว่าพ่อเจ้าของตาบอดไปยังคือบ่คอยพาเรามาครับ
อันเดียวเด้อค่ะเป็นผู้ใดเป็นพ่อข่อยเดี๋ยวนี้
เอากับพ่อใหญ่ตาบอดดิเด้พ่อเจ้าอ่ะ
พ่อจังได้ตาบอดบอดนี่ผัวเด้อค่ะ
ผัวเจ้า
ผัวค่ะ
อันนี้ผมถามแล้วบัดนี้เฮ็ดจังไงจังไงเรามาเป็นผัวครับ
ว่าก่อนจะได้เล่ามาเป็นผัวนี่ตะกี้ฉันเป็นสาวโสดสาวข้างบ้านบ่มีผู้ใดเอาไปเฮ็ดลูกเฮ็ดเมียจักเทียสนอกค่ะ
โอเป็นสวนมาตลอด
พอดีว่ามือนั้นเอายางไก่หน้าบ้านมาก็เลยคุมเอาเรามาเฮ็ดผัวซื่อๆ
โอ้ขอทาขอทา
เฮ้ยจะว่าข่อยเป็นคนใจบุญสุนทานบ่
คุณแบบไหนครับ
เอาข่อยทำบุญทำทานน้ำเล่านี่ดิ
เอาทำแบบไหนอีกอ่ะ
เอาข้าเจ้าบอกว่าผู้ใดท่านเงินได้เป็นเศรษฐี
อันนี้ผมเคยได้ยินโย
แต่ว่าผู้ใดท่านหีได้เป็นนางฟ้าเขาได้ท่านหีให้เล่านี่
อันเจ้าว่ากาสิรวยน้ำมันน้ำเมืองปันปี
พอค่ะ
มีแห้งอย่างเดียว
ลุยเลยค่ะมากแนวนี้
โอ้อันผมสอต่อในบัดนี้ผมถามต่ออันครอบครัวเจ้าผัวกับเมียเนี่ยพากันเฮ็ดหม่ำเม็ดสมขายติ
ค่ะ มันจะไม่เห็นหม่ำไม่จมจะได้เบื้องหน้ามุกข่อยนี่ลูกว่าใช้ที่มากล้าเขาล้านมุกข่อยด้วยนี่
อันอันที่ผมถามนี่พี่น้องอยู่นี่นะครับที่มาฟังร้องฟังล่ำนี่จังห้าเพิ่นขึ้นจากกินหม่ำกินสมเพิ่นกระสีนวลเจ้าสองคนผัวกับเมียเพิ่นเจ้ากระสีเลือดเข่ากระเป๋าเถอะเนาะ
เอาสิอุดหนุนจังได้มุกข่อยว่าได้เฮ็ดหม่ำเฮ็ดสมขายแม่นหม่ำเฮ็ดสมอยู่ไสเดี๋ยวนี้
อันคุณยาย
อยู่ไสคะ
พี่น้องครับผมไม่ได้ตั๋วนะครับเพิ่นเฮ็ดหม่ำขายครับพี่น้องนี่หม่ำไงครับเนี่ย
ไหนล่ะ เราไม่สั่งอะไรไงแถมมาเชื่อมันเป็นอย่าง
คือว่าใส่ถุงว่าสะนี่
เออ
โอ้ยมันมันมันสมไว้มั่งหรือยังเนี่ย
ไม่หยังครับ
หำนี่โอ้ย
เต็มคาราเบ
โอ้ย
ล แถวบ้านเขาเบิร์ดหำนะคะดี
ไม่หยังล่ะครับ
โคตรพอโคตรแม่คอย
เต็มคาราเบล
ไปพวกแล้วล่ะ เจ้าคือเรามาเป็นผัว
บ่ป๋าย้อนอันนี้ล่ะค่ะนี่
อันย่ำยางน้ำมันอันนี้คือสิ่งออกหนาพูเนาะ
ทุกมือดีก็ดีสี่หนาเทบ้านพระทิพย์พระแดนพูดแล้ว
เออ ให้ผมสอนเล่าตอนให้เราหนาสนใจ
ได้เลยค่ะ
เอานะขออนุญาตด้วยครับเรื่องบัดดีครับบายครับ
สวัสดีครับ
เต้าหี
แต่ฟังเสียงได้ไหมอันซื้อเหรียญซื้อหยังครับ
ชื่อเล่นชื่อแจ้งครับ
ซื้อหยังก่อ
แจ้งครับแจ้ง
ซื้อดีได้ป่ะเนี่ย
ชื่อดีคุณครูอยู่ในโรงเรียนเพื่อนเด็กชายสว่าง
ก็เดี๋ยวมายังไงเด้อค่ะซื้อนี่หันน่ะ
ได้มาได้ใส่ครับ
อุ้ยไปเอาอยู่วัดคุณเด้อ
หลวงปู่ตั้งให้บนตี
บอกค่ะไปเรียกเอาอยู่น้ำธาตุหันไหม
โอ้ อันนั้นสกุลได้อ้ายมาเนี่ย
คาต้า
คือว่ามาค่าตาครับคือมาคาต้าไปพุ่น
เอาที่สะเกตกันเองบนต้องเก่งใจกันใต้ใต้ไฟมันก็ตั้งโกลง
โอ้เลยเป็นคนศรีสะเกษปฏิ
ค่ะ
อันให้งานหยังล่ะครับสมือเนี่ย
อันชั่วโมงนี้กับสารแหสารสวิงขายนี่ล่ะ
คนดูคนมันค่ะ
รถมันทำมันขึ้นมาไปหาอยู่ลูกที่หนูนี่เว้ย
โอ้ตาบอดบอดอะไรยิ่งลงยิ่งหนูมาตี
โอ้ยกระตาบอดนี่นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ชอบไปแล้วล่ะ
อ่ะก็ได้เศร้าครับ
โอ้ยนางว่าอยากจะขี่ไว้เนาะ นี่เปลี่ยนงานใหม่แล้ว
ในงานหยังบัดเนี่ย
เป็นงานกลุ่มทางหลวงหรอวะ
อ่าในงานกรมทางหลวงพี่น้องครับอันเป็นเจ้าหน้าที่แผนกหยังล่ะครับเนี่ย
อ่าแผนกกันซองกล้องสเวสเว
นี่ก็ให้ได้สองเดือน
เดี๋ยวด้วยบัดนี่ไอ้อันอันซ่องกล้องอันก้อนที่เพิ่นนี่สร้างถนนนี่
แม่นะครับ
ตาบอดบอดเจ้านี่ซ่อง
ตาม แม่ครับผมนี่แหละครับเป็นคนตอบ
ไม่จะดูถูกแล้วค่ะ
ไม่หยังครับ
เราสอบได้บ่ได้ขนาด
สอบไอ้ตั้งหากที่ตรงนี้
เฮ้ยคอการ้อยคอถือเบิดเลย
มันเงินแต่บาท
อันที่แม่เพื่อนบอกว่าบักลาบักลาไม่ต้องไปซองหรอกสเวทมึงไปเรียนกรมไฟฟ้าผมเพิ่นว่า อ่ะพี่น้องพี่น้อง
ไม่ยัง
ดูขนาดนะบอกนะครับเดี๋ยวต้นข้าว น้อยข้าวชิวใส่ได้นะเด้อ
ไม่ว่าต้นข้าวอยู่ใช้ไม่จะลูกโป่งแค่น้อยน้อยติ่มอยู่
โอ้ยต้นข้าวเลยนะเนาะ
ยุดสาย
ตายเอามาเข้า
แม่ถอดไม่ใช่กระจำเก่าหันละแม่นตากระได
แต่มันใช้มาอย่างไรบ้างตาน่ะ
เคยเมื่อโก้คนโง่ถามสิเลย
ถามซิก็ตอบนักเรียนแท้
คนบ่ได้นักเลงกำหำเตะกับทนายซ้ำนี่ว่า
เอามากี่คุยแท้คนไม่ไหว
มันขี่บ่ได้คุยคนคุยเองเว้ย
เฮ้ยวัดวัดปวดของซะเนาะ
เนาะ ว่าว่า
ไอ้เฮ็ดหยังก่อคุณหมอเฮ็ดหยังก่อว่านั่น
มองเอิ้นมิตรอบเศร้าหนาก็นี่อบเศร้าหีค่ะ สนใจไหมคะ
อันคือบ่อบอยู่โรงพยาบาลบ่อบอยู่นี่ครับ
มันไม่มีเวลาค่ะ
อันประธานโทษสอบว่าหยังครับคุณหมอ
มาสมัครร้องเพลงค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะว่าประกาศรับสมัครหมอลำมาละ
สมาคมเพลงจังไรเจ้าของเป็นหมอเป็นพยาบาลคนไข้โรงพยาบาลแห่งหลายแห่งยากต้นไหม
ลาออกมาตัวค่ะ
โอ้ล่างออกแล้ว
เงินเดือนพ่อพ่อใช่ค่ะ
ครับ
บางคนไว้บางอันนี่โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยตัวค่ะ
เอ อยากหลาย
ไหนที่กาเช่า